ฝากซื้อไทยออกเลยที่มาข้างนอก เอา ยังไม่ไหว มาเปิดภาพดูมันก็ตรงนี้มันใช่ มาเปิดภาพดูมันก็ตรงนี้มันใช่ คนนี้ก็ตามเราจริงๆไหนไหนเขาตามเรา ยาวแล้ว ใช่ใช่แล้ว เกินไวขนาดดูตรงนี้แม่